วันนี้จะพามา hometour นะคะดูบ้านแฝดนะคะ มีเพื่อนๆถามมาว่าบ้านแฝดของภัทรีดาเป็นยังไง วันนี้เราจะพามาดูบ้านแฝดก็คือบ้านของเราที่เราซื้อไว้นี่เองนะ พร้อมกับเปิดตัวสมาชิกใหม่ของเฮือนชานนะคะ ชื่อน้องแพนด้านะคะ วันนี้ก็จะมาพาไปดูบ้านด้วยกัน โอเค ไปดูกัน ไปการที่เขาจะให้ประตูเป็นแบบ digital door นะคะ เสียงเขานะคะก็จะแบบล็อกอัตโนมัติแบบนี้นะคะ
นี่ปล่อยไหม
อันนี้เป็นข้างล่างนะคะของชั้นที่1จางยังไม่ใส่แล้วก็จะโล่งๆแบบนี้นะคะกระจกก็จะเป็นแบบ bay window มีประมาณจุดที่1จุดที่2 3เป็นกระจกตรงนี้ แล้วก็จุดที่4แล้วก็เป็นห้องเนี้ยอีกห้องหนึ่ง
เราเปิดไหม
เราเปิดสิคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ มันจะเป็นแบบใส่กระจกเป็น bay window เพื่อแบบให้ดูแบบเชื่อมต่อกัน
แล้วก็เป็น
อันนี้ก็เป็นห้องนอนที่ข้างล่างชั้นที่1อันนี้เราจะไว้ให้คุณแม่นะผู้สูงอายุเราอยู่ตรงนี้นะ ใส่เตียงเล็กนะขนาดเตียงแบบนอนคนเดียวอะพอดี ตรงนี้เลย อันนี้โครงการแถมแอร์ให้นะคะ
นี่เป็นระเบียงไอ้ตรงหลังครัวข้างหลัง
อันนี้เป็นส่วนด้านหลังนะสำหรับต่อเติมในอนาคตซึ่งจะเป็นครัว ซึ่งลงอะไรไว้
เข็มไว้สามต้น
เขาลงเข็มไว้ให้
เข็ม I 20
เข็มไว้ให้3ต้น
18 17 เมตร
ความยาวมา17 เมตรของเข็มนะคะแข็งแรง เราก็จะให้ดินแน่นๆอีกทีหนึ่งก่อนเราจะมาต่อเติมนะนี่เป็นแพลนโปรเจกต์ที่จะต่อเติมในอนาคต อันนี้เป็นเพื่อนบ้านนะต่อเติมแล้วชื่อสำหรับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นที่1ชั้น1ห้องน้ำที่1ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมีอะไรบ้าง มีที่อาบน้ำแล้วก็ให้ตู้ในห้องน้ำนะคะเราเก็บของกระจุกกระจิกแปรงสีฟันอะไรเงี้ยที่ยังไม่ใช้
แล้วก็มีที่รับแผ่นผ้าอันนี้ แล้วก็มี
มีสแตนเลส
ที่ชำระโอช
มีที่ใส่ทิชชู่นะคะ พร้อมกับช่องระบายอากาศ
แบบบานเกล็ดอ่ะ
ทีนี้เราจะพาไปดูชั้น2
นี่ก็ต้องดูบันได
บันไดนะคะ ก็จะบอกว่าต้องเลยเท้านะคะ ใส่ล้นเท้าหรือเปล่าจะดีมาก บ้านนี้ค่ะล้นมาเยอะเลย ดีค่ะ ก็จะเป็นทางเดินขึ้น ชั้น2นะคะ ก็จะมีที่พักเท้าประมาณ2จุด เดินสะดวก มีแบบมุมอย่างเงี้ยสำหรับเราจะตกแต่งวางของกุ๊บกิ๊บก็ได้อ๋อแพนด้าขึ้นมา
มีช่องแสง
ที่หนึ่งเราจะพามาชมห้อง master bedroom ค่ะ อ่ะมาแพนด้ามาแยก master bedroom นะคะ นี่ก็จะแถมแอร์มาตัวหนึ่งแอร์ตัวใหญ่ สภาพข้างในก็จะกว้าง กว้างอยู่ ค่ะ ก็จะมีกระจก แล้วก็อันนี้ก็คือแถมนะคะ แถม built-in walk-in closet บ้านแฝดก็จะได้ไซส์ประมาณนี้สำหรับเก็บเสื้อผ้า
ก็มีตรงนี้
นะมุมนี้เป็นมุมแต่งตัว อันนี้ก็มีกระจกบานขนาดนี้นะคะ ตรงกับตู้เสื้อที่เก็บเสื้อผ้าแล้วก็
แล้วก็เป็นระเบียง
เป็นระเบียงอ๋อรู้ได้อย่าเหยียบนะ ฝุ่นอุ้มเอาค่ะ ก็ชมวิวชมอะไรได้เลยดูฝนดาวตกตรงนี้ก็เห็นท้องฟ้าน่านฟ้าได้กว้างขวาง ด้านซ้ายก็จะเห็นเพื่อนบ้านมาก็เห่าฮะ ส่วนนี้คือห้องน้ำในห้องนอนนะ
ก็จะมีอย่างนี้เป็นฉาก
ห้องนอนใหญ่ก็จะได้ห้องนอนอย่างนี้แบบห้องน้ำแบบนี้มีตู้แบบมีชั้นวางแบบนี้นะคะค่ะ
นี่เขาแถมให้
โอเคค่ะ มุมชักโครกก็อยู่ด้านนี้ เนื่องจากเขากินพื้นที่เยอะนะห้องน้ำห้องนี้ก็เลยได้ประมาณนี้ แล้วก็มีที่อาบน้ำแบบนี้ มีแบบที่กั้นฉากกั้นกระจกเป็นแบบนี้ให้ในห้องน้ำ master bedroom เอ้ยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ช่องระบาย ส่วนนี้เป็นห้องน้ำข้างบนนะคะชั้น2จุดห้องน้ำที่2ที่ข้างบน ข้างบนก็คือมี2ห้องน้ำนะห้องน้ำ2ห้องในห้องนอน master bedroom กับตรงกลาง
นี่เป็นช่องสวิตช์นะ
ส่วนห้องที่เหลือก็จะเป็นห้องนอนที่2และ3ในข้างบนนะ พื้นที่ก็จะกว้างๆอยู่ตรงนี้มีตรง เชื่อมกัน ฉี่ต้องเช็ดแล้วล่ะ
โอ้
มัน ฉี่ใจอะ
นี่ทำเป็นคิตตี้ดี
ใครเป็นคนทำ รีบเอาทิชชู่มาเช็ดเลยค่ะ ในห้องนอนนะคะ มันจะมีความกว้างเท่าๆกันแหละแต่อันนี้จะได้ความยาวในห้องอีกอันนึง เอาไว้ให้แขกญาติ มาเรื่องของระบบไฟนะคะก็จะมีปลั๊กให้อย่างนี้นะคะ ที่เสียบอินเทอร์เน็ตแล้วก็ปลั๊ก ทีวีมั้งเนี่ย
ก็มีที่ระวางไอ้ตรงคอมเพรสเซอร์แอร์ตรงนี้
ที่ตรงนี้ มีอะไรนะ
ที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์
โครงการก็จะมีระเบียงสำหรับวาง
ระเบียงเอาไว้ คอมเพรสเซอร์แอร์
คอมเพรสเซอร์แอร์นะอย่างนี้เลย เช่นบ้านหลังนี้นะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ที่วางแบบนี้ ข้างล่างก็จะ ห่างกันนะเดินรอบรอบบ้านได้ อันนี้คือบริเวณข้างบ้านนะ ข้างบ้านเรากับข้างบ้านเพื่อนบ้าน ของเพื่อนบ้านก็สวยเขาจัดสวนสวย ไม่คุ้นที่นะ แพนด้าไม่คุ้นที่ สำหรับรีวิว hometour พาดูบ้านแฝดภัทรีดาก็ขอจบลงเพียงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ลากันด้วยแพนด้า แพนด้าบ๊ายบาย